สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัตินะครับ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คนใช้ line เป็นหลักนะครับ โทรหาแชทหาถ่ายรูปส่งถ่ายวิดีโอส่ง ส่งนู่นส่งนี่เปิดบัญชีอะไรก็แล้วแต่ใน line เต็มไปหมดตอนนี้นะครับ วันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอในการสำรองข้อมูล line ไว้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ที่คำว่าหน้าหลักตรงด้านล่างนี้ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปนะครับเสร็จให้เราเลื่อนมาด้านล่างตรงคำว่าแชทตรงนี้ครับ จิ้มคำว่าแชทลงไปเสร็จแล้วมาด้านบน ด้านบนตรงนี้นะครับสำรองข้อมูลนะครับ และเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเปิดตรงนี้ครับแอดมินเคยสอนไปแล้วว่าให้ทำการเลือกบัญชีนะครับ ที่ทำการอ่าเซฟบน Google Drive ส่วนมากแล้วมันจะสำรองไปยัง Google Drive นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกตรงนี้เปิดนะครับ ให้เรากดเข้าไป มันจะบอกว่าสำรองข้อมูลอัตโนมัติ ข้อมูลประวัติการแชทจะถูกสำรองไปยังไดรฟ์โดยอัตโนมัติในเวลาที่กำหนด โดยอุปกรณ์จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และเสียบปลั๊กตลอดเวลาที่สำรองข้อมูล แล้วเราจิ้มไปนะครับ เมื่อเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันจะมีให้เลือกระหว่าง แรกๆ อันแรกคือมันต้องเลือก Wi-Fi ก่อน เมื่อเรากลับบ้านอาจจะต่อ Wi-Fi ถูกปะ มันก็ทำการ backup ไว้ความถี่ทุกวันไหม หรือทุกสามวัน ทุกสัปดาห์ ทุกสองอาทิตย์ ทุกเดือนนะครับ แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะทุกวันก็ได้ ถ้าคุณมีพื้นที่ใน Google Drive เยอะนะครับ แล้วคุณก็หัดกลับไปลบ หรืออาจจะทุกๆอาทิตย์นะครับ เราก็จิ้มเอาไว้ก็ได้นะครับ แค่นี้เองครับ สำรองข้อมูลทุกๆอาทิตย์นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Admin ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ